ตอนนี้มัน พร้อมประกันมาพี่หรือว่า
ทุกอย่างครับแถมฟรีหมดครับค่าจัดค่าโอนค่าประกันภัยทุกอย่างฮะ โอ้โห รอบเย็นนะครับ ลูกค้ามาดู Brio นะครับนะ ขับมอเตอร์ไซค์มานะครับก็มาดูรถกันนะครับนะไป test drive กันสักนิดนึงนะฮะว่าถูกใจแค่ไหนอย่างไรนะครับผม มาลองรถกันหน่อยนะครับมาลองรถกันหน่อย Brio คันนี้นี่มือเดียวป้ายแดงด้วยนะครับปี2013นะครับแล้วก็ไมล์ 60,000 โลเท่านั้นเองนะครับ ก็น่าใช้ครับเล็กกระทัดรัดนะครับคันนี้เพิ่งทำโปรไปเมื่อวานเองนะครับ FCPP ไม่พลาดเลยฮะเห็นปุ๊บรีบมาด่วนเลยบอกว่ากลัวหลุดอีกเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าหลังจาก test drive ได้เป็นไงบ้างนะครับ กลับมากันเรียบร้อยแล้วนะครับกับ Honda Brio สุดสวยของเรานะครับผมมือเดียวป้ายแดงไมล์ 60,000 โลเท่านั้นเองนะครับ แหม แต่เมื่อกี้เราขับแล้วใช่ไหม เรียบร้อยดีไหม นิ่มนวลนะ สวยงามพระราม8จองเลยจบปิ้ง พี่น้องทำสัญญา เยี่ยม นี่ครับโอ้โหจบจองไปเรียบร้อยครับยามเย็นนะฮะ FC PP Auto Car นะครับเห็นได้เพจร้านเด้งปุ๊บเนี่ยนะฮะก็เข้ามาจอง Honda Brio มือเดียวป้ายแดงไมล์ 60,000 โลของเรากันเลยทีเดียวนะครับ ครับผมอ่ะปิดจองเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยว ร้อยทีมงานทางไฟแนนซ์นะครับติดต่อไปนะครับแล้วก็ให้เตรียมเอกสารนะครับนัดเซ็นกันนะครับไม่สะดวกมาเนี่ยไฟแนนซ์เราสามารถเซ็นได้ที่บ้านที่ทำงานได้เลยนะครับบริการให้เต็มที่เลยนะครับPP Auto Car จัดให้นะครับ นะขอให้ไฟแนนซ์ผ่านอนุมัติครับขอบคุณครับ